สวัสดีครับ อยู่กับผมกันเช่นเคยกับ SNI ครับ วันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับ นั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลย ฮะ อะไรนะ สุ่มเพชรฟรีมีที่ไหน ก็ที่นี่ไงเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟการันตีได้ฟรีแน่นอน ดูวิธีการสมัครกันนะครับ อันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับ ให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับ ก่อนอื่นให้เราคัดลอก UID เกมของเรามาใส่นะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่าน กดยืนยันเพื่อทำการสมัคร จากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย UID ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้น เราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรี หรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR Code ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือ live stream สดเกม Free Fire ของช่องนี้นำรหัสที่ได้มาเติม เริ่มสุ่มรางวัล หากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดี ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีกันตอนค่ำค่ำค่ำคืนนะครับอยู่กับผมกันเช่นเคยครับวันนี้เราก็จะมาหาผู้โชคดีในโซฟรีสไตล์กันอีกครั้งโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวห้องมาเฮ้ยมนุษย์เขียวไปไหนแล้วอ่ะโอ้ อ๋อ โอเค ย่อย่อ อ้าวอะไรกันเนี่ยอ๋อ เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ ย่อทำไมมีอะไรเนาะ เออจ้าจ้าชาชาชา จ้าจ้าจ้าชาชา โอ้โอ้ร้อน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 โอ้ร้อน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  ร้อนร้อนนะ เศร้าเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปแล้วไปดีกว่าเราเฮ้ยหนีเร็ว
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการกดติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ